One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เจาะประเด็นคำถามนะครับ อ่า กับปัญหา TikTok นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของนะครับ อ่า วิธีการแก้นะครับ ที่ขึ้นข้อความคุณเข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากเพื่อนสมาชิกนะครับของช่อง Mooliw Channel ของเรานะครับ ผมได้แชทมาส่วนตัวนะครับ ได้มาอธิบายนะครับ วิธีการแก้ปัญหาในระบบ iOS นะครับผมนะเขาบอกว่านะครับ วิธีแก้นะครับ ขึ้นข้อความว่าคุณเข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ตอนที่เราใส่รหัสเชิญจากเพื่อนนะครับผมอ่าวิธีแก้ก็คืออ่าอันเนี้ยเพื่อนเขาแนะนำมานะครับ เป็นของ iOS นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ลองทำดูได้นะครับ ก็คือให้ลบแอป TikTok ออกไปก่อนนะครับผมอ่าอ่าซึ่งเขาบอกว่าเข้าไปที่การตั้งค่าด้วยนะครับ แล้วค่อยลบแอปออกนะครับ หลังจากนั้นปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ ค่อยโหลดแอปใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมอ่าเขาบอกว่าวิธีนี้จะช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาทำมาแล้วนะครับผมอ่าแต่สุดท้ายก็ยังติดปัญหาขึ้นฉ้อโกงนะครับ ขึ้นเครือข่ายผิดพลาดอยู่ แล้วเราค่อยแก้ปัญหาในแนวทางที่คุณหลิวทำคลิปไว้แล้วอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจาะประเด็นคำถามวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ